ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พระรวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ นำมาฮอดบ่องฮอดมองแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านฮอดหมองฮอดบอนแล้ว หลังจากที่ข่าวซาตึงๆจนเข้าไปฮอดในเมืองอุดรธานี ว่าพ่ออนันต์เนี่ย10งวดยังไม่ทันพลาดมื้อนี้ก็เลยนำพาทุกท่าน มาหาเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านหาพ่อแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของคุณพ่อเพิ่นสถิติเก่าพี่น้อง ยัง10งวดยังบ่ทันผ่านมาตามตอนงวด11กันพี่น้อง FC ทุกท่าน เจ้าของภูมิที่ภูมิบ้านภูมิเฮือนเป็นคนให้โชคเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่าน เฮาจะเข้าไปฟังคำเว้าคำจาจากพ่ออนันต์เบิ่งเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเว้าสิจาจังใดท่านใดเข้าไปชมแล้วขอพี่น้องกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ ไป่ะพี่น้องเว้าหลายสิยายห่างสิพาเข้าไปหาพ่ออนันต์ครับพี่น้องเชิญครับ
คันสิเฮาคันสิบอกคันสิให้ว่าซั่น
มื้อนั้นเราบอกเลขออก
อืมแม่นอยู่อันก่อนจักมื้อหนึ่งอัน คุณพ่ออันนั้นนี่ต้องได้ไปจุดธูปบอกปู่เพิ่นหาก่อนเนาะ
เพราะเพิ่นปู่นี่ แล้วแต่ศรัทธาเฮาอยากจุดก็ได้ไปเว้าปากเป่าก็บ่เป็นหยัง
โอ
อืม
ผมขึ้น้มาย่ำใดผมต้องซื้อเหล้ามาเด้
เว้าเพิ่นถือเลขปุ๊บ
อืม
เจ้าที่อยู่นี่กินเหล้า
ซื้อเหล้า มาขวดน้อย แล้วก็ลงไปเปิดเอาหลอดใส่แล้วก็น้ำแดงขวดหนึง
ผมบ่
อื
ธูปคู่หนึงเทียนคู่หนึงไปเสียบไว้หั่นแล้วก็แล้ว
ม
อืม
อืม
สมควร แก่เวลากะปู่กินได้บ่วะ ลูกกินแล้วแต่ก็โจมเบิ้นรถ เหล้าขวดน้อย
อืม ปู่เรามักเหล้า
เราก็มักเหล้า
ค่ะแต่
คนผู้ใหญ่ผู้ดำนี่
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่คือซื้อคือยังมีกูนี่
อืม
โอ้
อืม
ผู้นี่บ่ครับ
มานี่คันผู้ใดฝันเห็นเพิ่นนี่คันเพิ่นเขามาหานี่สิย้านโลด
อืม
ครับ
แต่เพิ่นบ่มีอันตรายกับไผมาดี
แต่ว่าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่
อืม
เป็นคนโบราณอยู่
8 ศอกพุ่นล่ะติ
บ่ถึงปานนั้นแต่ว่าหันเป็นคนโบราณ
อืม
สมัยความน่ะ
ครับครับ
สมัยก่อน
ครับ
ที่แรกๆก็สิฮู้ว่าเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นมาให้โชคนี่พ่ออั่นเพิ่นเข้าฝันพ่อบ่ได้จังใดพ่อจังฮู้
ก็ ลงไปหาอยู่หากิน ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นมาอยู่หั่น
ค่ะ
ก็เลย อันเถียงนาเจ้าที่เพิ่นน่ะหม้องเพิ่นอยู่ว่า
นี่ค่ะ น้องโบค่ะ
อัน
นี่ก็โต๊ะหนึ่ง
อย่าไปเหยียบอย่าไปทำลายตูบปูเด้อ
อืม
อืม
ตูบปูอยู่ใต้ร่มจิกไงหั่นน่ะ
ครับผม
ผมก็บ่รู้จักแต่กี้มันก็รกเนาะมันเป็นอิหยังมุง
ค่ะ
ผมก็เลยไปเปิดไปถางออกจั่งค่อยเห็น
อืม
เห็นแล้วก็โอ้ยก็ คันอยู่นี่อีหลีก็ไปบอกเลขบอกเบอร์ลูกเต้านะปัญญางมาอยู่นำใหม่ ผมก็มาซื้อหน้าตรงนี้ผมก็มาซื้อ ปีสองปีผมค่อยมานอนอยู่นี่
อืม
วันนี้ จักไหนคือกันยังไง
อืม
มาเว้ย
มา มาหาพ่อเลยมาฝันบ่หรือ
ย่าง
ตา
นุ่งผ้าตะโลงมา
จังมา
นุ่งผ้าตะโลงย่างเขามานี่
ยังจับกล้อง
มาเล่นน้ำ มึงก็บ่ไปเรียนน้ำพ่อแน่เพราะว่าเอ้าแม่ขึ้นมาเอ้าฝันตัวนี่ว่าซั่น
อืม
พ่อใดเนาะบาดนี้ว่าซั่น
<chuckles>
มารุ่นมาใหม่ ลูกสาวมาลูกสาวก็มานอนเนี่ยมาป่วยผมเนี่ยคนเจินบ่กล้าเข้าหาผมเอา
อืม
หือ
ลูกสาวผู้ใหญ่หมู่
ค่ะ
ผมแขนเปนอนอยู่หั่น บัดนี้หมู่ลูกหลานมาจากกรุงเทพ เอาเหล้า เอาเบียร์มาสิมากินมาซุ่มมาแซวกันอยู่
ครับ
อืม
ไม่มันไม่เห็นค่ะเอ้าจำพ่อใหญ่นี่เราบ่เข้าบ้านผู้สาวมานอนป่วยเราอยู่ว่าซั่น ผู้สาวอยู่ไสว่าซั่นผมลุกขึ้นมาปุ๊บผมก็เดี๋ยวหาอยู่บ่มีนะ
อืม
ผู้สาว
ว่าซั่นเด้ว่าซั่น
อืม
นั่งอยู่โต๊ะหัวโล้นนั่นว่าซั่นป่วยเจ้าต้นแต้นต้นแต้นอยู่ว่าซั่นเอ้า มาหาเว้าโอ้ยมาล่ำมาร้อยเนาะว่าซั่น
ผู้ลูกสาวเห็น ผู้หลานสาวเห็น
ผู้ ลูกหลานหลานชายมาจากกรุงเทพ
อืม โอ
ครับ
้
บ้านนี้ก็เลย
หลานชายมาเห็น
พอตั้งแต่ว่าเห็นปุ๊บ เขาเอาเราขวดใหญ่ตั้งไว้เอาขวดน้อยใส่ถุงไปเขาไม่กินบ้านว่าซั่นให้เรากินอยู่นี่
ครับ ครับ อืม
บ้านนี่ฟ้าวขี่รถเมีย รถไปลงซะย่าน
อืม
ตื่นมา ตื่นหยังว่าซั่นดอกมันบ่มีหยังเด้ล่ะว่าซั่น บ้านนี้เสี่ยวผมอยู่บ้านหนองย่างนี่ล่ะ
ค่ะ
ออกมาเล่นน้ำมากินเหล้าคือกัน
ครับ
มาก็ไม่เห็นอยู่หั่นทางหั่นคือเก่า แต่นั่นมาหมอนั่นก็บ่มาหาจักเทื่
โอ
อย่าน
้
เจอดี
เฮ็ดให้เห็นเลยพ่อ
ให้เห็นถ่ายรูปยังติดเลย้
โอ ย
ปัดโธ่
ป๊าดขนลุก
ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปติดเลย เป็นแม่ยา
ครับ
อยู่นี่บ่ค่ะ
น่ะอยู่หน้าอยู่ว่างใต้ทางลงสีผม
อื
มันสิเป็นโพนบักใหญ่เด้แต่กี้
ม
ผมเอา
อืม
ม้างลงอะไรเฮ็ดเถิบตอกมา
ครับ
อืม
เอาโทรศัพท์แง่เข้าไปเฮาบ่ได้เบิ่งดอกแต่เดเข้าไปจังซี่ก็ถ่ายปั๊บรถออกมาเบิ่งเห็นแล้ว
โอ้
อันเครื่องของผมมันตายซื่อเครื่องนั้นก็ถ้าผมเอารูปมาให้เบิ่ง
อ๋อ
อืม
มันตายมันทำงานบ่ได้
น่าอัศจรรย์
มานั่งกวย
มานั่งป่วยผมอยู่เนี่ย
เป ป๊าดพ่อบ่รู้สึกบ่ค่ะตอนนั้น
บ่มีหยังนี่
มีแต่ผู้อื่นมาพ้อแล้วเห็นโอ้ยเขาแล่นเลยบ่พ่อ
มีแต่ผู้อื่นเห็น เขาเห็นแล้วเขาก็ขนคิงลุกปุ๊บเขาก็เอาเราขวดไว้เอาเราขวดนั่นไปเขาก็ขึ้นรถไปอาลาเลย
อัดลาดเลย
เอาง่ายๆว่า
เท่าเดี๋ยวนี้
ผู้ อื่นมาเห็นน่ะบ่มาไกลจักเทื่อเท่าเดียวเนี่ย
บ่เท่าเดี๋ยวนี้บ่มาเลย
ผีมากวยพ่อนอน
ผมละเดี๋ยวหาลุกขึ้นมาเดี๋ยวหาก็บ่เห็น อยู่ซ้ายผมว่า มาหาตัวกันเถอะเนาะว่าซั่นดอก
อืม
ผมก็เลยเอ้ามีหยังก็มีเป็นหยังก็เป็นตัวว่าซั่นผมก็อยู่นี่แหล้ว รอบผมนี่เพิ่นสิบ่นอนหน้าจักคนนี่นอนบ่ได้
ครับ
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดนาแล้วเพิ่นเข้าบ้านหมด
โอ้ลอกคงเนี่ย
ครับ
เขาจะนอนหน้าบ่ได้เพราะคน
นอนบ่ได้ มันบ่ถือกับเพิ่นให้ผม
โอ้
เพิ่นสิไปกวนนะ
เพิ่นสิไปกวนเป็น
ครับ
ไปกวน
แม่ยิงบ่ค่ะ
หาลางเทื่อก็นุ่งขาวห่มขาวย่างทางมัน ผู้อื่นเห็น แต่ผู้ไปผู้ย่างนำกันเนี่ยบ่เห็น
ห่มขาวห่ม อืม
ผมก็แปลกอยู่คือกันเด้ พุ่นน่ะเพิ่นย่างข้างในพุ่น ห้องรัดมา อันนี้ม่นอันแม่ซี่เขาไปกินน้ำกินในนี่เพิ่นว่าถึงมาข้างใน แม่ซี่อยู่ซ้ายว่าซั่นนั่นเด้อยู่ซื่อนั่นย่างนำทางไปหั่นเพราะว่าเอ้า
อ๋อ อ๋อ
บ่มีว่าซั่นดอกนั่นเด้สองสามคนย่างไปหั่นว่าซั่นบ่มีดอกครับบ่มีว่าซั่นดอก
ปาด อืม
ย่านี่เรายังเห็นอยู่เสียง เราเข้าบ้านเนาะแต่นั้นมาเราบ่ออกมาหน้าจักเสีย
อืม โอ้
FC ท่านคอมเมนต์มาบอกภาพไม่ชัดลายสุดๆครับ
โอ้สัญญาณมันบ่ดี
มันไม่ค่อยมีคลื่นนะครับเด้อ
สัญญาณบ่ค่อยดีเลยพี่น้องเด้ออดสาเอาหน่อยหนึง
อืม
ครับ
สัญญาณบ่ดีอัดคลิปแม่อุปอจ้ะ
ยี่มองดีครับยี่มองดีพี่น้อง
อันอยู่นี่มันอยู่กลางทุ่งเนาะพ่อ
ครับ
กลางทงแต่ว่ามันก็อยู่มันขึ้นมัน
โทรศัพท์เจ้าล่ะ
มันไม่ค่อยมีคลื่นนะครับเนาะ
เอา พี่บ้านเขาเจ้าเห็นเมชี่เนี่ยพ่อเห็นเป็นเมชี่นี่ย่างอยู่กลางทง
ย่างออกมาแต่พุ่นย่างออกมาแต่ทางในพุ่น เพราะว่าย่ามนั่นเพิ่นสิขึ้นเส้นนั่น
ครับ
ขึ้นเส้นนั่นแล้วก็ย่างออกมามาออกเส้นนี้
อ
มันืเป็นทางเก่าทางเดิมเพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมานี่แต่กับผมบ่เป็นหยัง
ม ครับ
เพิ่นกับผมบ่เป็นหยัง
อืม
ลูกสาวเพิ่นก็มาคันพ่อกับแม่บ่มาลูกสาวก็มาเล่นนำผม
อืม
ค่ะ
ในความฝัน
ครับ
โอ้อยู่กันหลาย
บ่เพิ่นพ่อคันพ่อมานี่ พายกับตา ย่ากับพายกับตา
อืม
อืม
นุ่งผ้าตะโลงย่างก็มาฮอดนี่ละ ยืนปั๊บ
อืม เอาเราไปดีเบิกทรัพย์
ซื้อเลขเราบ่ห้ามโดดน่ะ
เออ
เราสิวางนี่โดด
สัญญาณหลุดละ
บ่ลีจังซื้อตัวใดน้องตาว่าซั่นดอกบ่รู้จักโตเราก็บอกไปตรงๆโลดกลับบางหันก็มา
เอาโทรศัพท์มาอัดคลิปนะ เฮ็ดหยัง
คนลง
เอิ้นใส่
ครับ
ว่าซื้อเลขแล้วบ่เลขออกแล้วเด้อ
เออ
อืม
ออกตัวใดแล้วว่าซั่น
อืม
มัน178 187นี่แหละว่ามันออกเลขในหันละเลขหน้าเลขหลังนี่ล่ะ
อืม
ผมก็จำบ่ได้
แต่ว่าหลายๆงวดที่ผ่านมา บอกตรงตลอด
บ่เคยให้เฮาได้เอายากเด้
อืม
ครับ
อืม
อืม
บ่ให้ได้ไปแปลเอา เฮาสิไปแปลจังไดน้อสิแปลตัวนี้ไปเป็นตัวใดน้อนี่บ่มีบ่เป็นตัวตรงๆไปเลย
เออ ครับ
อันว่า11จังซี่ก็11ไปเลย
เออ
00ก็00ไปโลด65 ก็65ไปโลด
อืม
ครับผม
เฮาสิเว้าไปจังซั่นโลดแล้วเราก็ย่างออกมาแล้วก็ลงพุ่นเลย
อืม
ยังมาบอกแล้วก็อย่างนี้เลย
ย่างไปเลย ออกหนทางได้เฮาปรากฏว่า ย่างออกหนทางว่า เฮาหลับตาเพิ่มมือตาขึ้นบ่เห็นแล้วจักไปไส
อืม แสดงเอามาบอกกันง่ายๆพี่น้อง FC ทุกท่านผู้อื่นนั่นอยู่บ่ได้ดอกเจ้านี่
อยู่บ่ได้
มีผู้ถือกันกับเพิ่น เอาถือกันกับเพิ่นก็คือพ่อผู้เดียวนี่
อืม
ผู้อื่นจะอยู่ยากคุยกันยากว่าจะเอาง่ายๆซะเถอะ ถ้าผู้อื่นคุยนำผู้อื่นน่ะคุยยากถ้านำคุยนำพ่อนี่เว้ากันง่ายๆอยู่กันแบบง่ายๆสินะพ่อแม่นบ่
เพิ่นฮักพ่อ
ครับ
เพิ่นมาให้โชคเรื่อยผู้มาให้โชคนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะพ่อ
พ่อนั่นน่ะ
เป็นพ่อปู่
เป็นพ่อเด้
ครับผม
เป็นพ่อปู่ อ
เป็นพ่อปู่
ืม
เป็นพ่อปู่ย่าง
ค่ะ
คลื่นไม่มี
มาแล้วสิมาบอก
ย่างไปข้างนอกกันไป
คันว่า
ย่างออกไปหาซื้อนะครับ
คันลงไปหาย่า ย่าว่ามึงมาหยังจังซี่
อืม
มาขอเลขน้ำปูมึงบ่ได้ดอกโลด
ครับ
เออ
ปูมึงบ่อยู่ปูมึงไปกองสลากพันมา
เออ
เราสิบอกจังซี่โลดแหม
คักอีหลีเดิอือ ป๊าด
คักคักขนาดเลย
เราบอกตรงๆสิในหูกล้องเลย
เออ
เออ
มึงมามึงบ่ได้ดอกปูมึงไปกองสลากพันมาแล้วว่ะ
เอ้ยยะ
อืม
ย่าบ่ฮู้เด้อเรื่องเลขนี่ว่าซั่น
นั่น
สิมีแต่ปู่
ย่าคนปึกว่าซั่น
โอ้โห
แต่ว่าพ่อปู่มึงน่ะพูนลงไปกองสลากอยู่พุ่นอ้าวมาสิได้เนาะบาดนี้เลขว่าซั่นเลขก็สิออกจากมื้ออื่นนี้บาดนี้
อืม
เออ
โอ้ยก็บ่ได้แล้วลูกเอ้ยว่าซั่น
อืม
อ๋อ
ของบ่มาก็บ่ได้แล้วว่าซั่นแล้วสิมาบ่ได้ก็มามื้ออื่นจุ้ยเนี่ยเราว่า
อืม
อืม
เราก็บอกตรงๆคือกัน ปู่ก็มาบ่ทันนี่เลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็บ่ได้แล้วว่า คันงวดใดสิได้เรามาเบิ่มๆมาโลด
ครับ
นุ่งผ้าตะลงเบ้อเบ้อย่างเข้ามานี่โลด
อืม
มาว่ากะเอิ้นใส่โลด
ครับ
อืม มาฮอดนี่โลด
คันเอิ้นใส่แล้วก็ขนคิงลุกโลด
อืม
แต่ผมบ่ย้านดอกแต่
อืม
ครับ
ผมขนคิงลุก
เอาง่ายๆว่าเรามีความรู้สึกทันทีว่าเพิ่นย่างเข้ามา
ขนคิงลุกโลด
โอ้
อืม
งาบโลด
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พ่อได้ทำการ บอกเพิ่นไว้แล้วบ่คะ
บอกแล้ว
มัน
จังว่าได้มีได้ถือกินธูปกินเทียนหั่นน่ะ
กลับมาแล้วครับผม
เป็นกลิ่นธูปลอยมาเลย
FC หายไปหมดเลย
สัญญาณบ่ดีเอาแอด
ทุกมื้อทุกวัน
อ่ะได้แล้ว
มินสิจับเอา
นี่บ่เคยมีแหม จังว่ามื้อแลงสิสังเกตเบิ่งอีก
ค่ะสังเกตเบิ่งอีกมื้อแลง
แต่
กลิ่นธูปลอยเลยเมื่อคืนนี้ว่าซั่น
กินธูปลอย
อัน
หม้องผมนอนน่ะ
อื
ถือกินห้วยห้วยว่ามันเพิ่น
ม
จุดเป็นการเป็นงานหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
คุณพ่อสิไปจุดธูปบอกปู่ใหม่ว่า ให้ขอก่อนเลขออกมันจั่งซื้อทันเนาะ
ครับผมว่าสิลงไปหาเพิ่นมื้อแลง
เอ้า
บอก
มื้อแลง
มื้อแลง
อืม
ขอไปด้วยได้ไหมพ่อ
ฮะ
ไปตอนนี้บ่ได้บ่
ขอตอนแรงก็ได้
ตอนแรกตอนแรก
เออ
บ่เพิ่นสิอยู่ยามมื้อแลงบ่
ตอนแลง ให้พ่อให้เพิ่นจะอยู่ยามแลง
โอ
อ
ยา
้
ืม
มเว้นนะจ๊ะเพิ่นบ่อยู่สิเอาความแน่นอนเลยก็คือเพิ่นต้องไปยามแลง
ค่ะ
ครับ
ต้องไปยามแลงใกล้
อืม
เรา
ให้ว่าพ่อผมผำนี่ไปผู้เดียว
ครับ
อืม
ผมบ่ย้านหรอกผมไปผู้เดียว
โอ้
ครับ
อืม
คือว่าพ่อไปผู้เดียว
ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้โลด
แม่นๆ
อืม
ครับ
แม่นๆ
ผมสิไปขอแล้วผมก็นอนปั๊บลงปึ๊ดเดียวนั่น
โอ้ เอ้า
โอ้คือได้ไวแท้
คือพ่อจะเอาเมื่อแรงนี่บอกพ่อ
ครับ
มื้อแลงนี่
เว้ยพลาดไม่ได้แล้วทีเนี้ย
โอ้โฮพรุ่งแสดงว่าพรุ่งนี้พี่น้อง
ผมจะ คันได้
วันนี้แหละรู้เรื่อง
เออ
ก็คือได้โลด
อืม
คันเราสิให้เราก็
เพิ่นสินอนคืนนี้นะ
เบิบออกมาโลด
เพิ่น
อืม
เอาง่ายๆ
สิไปจุดธูปบอก
ว่าพี่น้อง FC มือนี่แหละมือที่เด็ดมือเสียงมือโศกมือไส้ของพ่อเพิ่นสิเสียงเอา
พ่อเพิ่นสิไปเฮ็ดพิธีก่อน
แม่น
ทำไมเรามาถูกวันเทง
เอ้า
เฮาไปนำได้อยู่บ่
ไม่เรารอข้างนอก
เรา
บ่
ไม่ปล่อยให้แกเขาบ้างเลยเพราะว่า
เอ้าเพิ่นก็ชั่วเพิ่นสิฝันเนาะโอ้ปอ
สมมุติว่าเขาไปมันสิ
บ่แม่นไปเอาแล้วได้โลดเด้เจ้าเข้าใจผิดเด้อเดี๋ยวนี้
บอก เอาพ่อ
บ่นั่นดอกผมไปผู้เดียวเดี๋ยวออกมาแล้วค่อย
เพิ่นต้องมานอนฝันอีก
เว้าสู่ฟังดอก
เขาจะไปดีกว่าเพราะว่าข่อยก็มีความรู้สึกว่าอย่าไปดีกว่า
คืนหนึ่ง มื้ออื่นจักมา
พ่อจะไปนอนฝันที่นู่นหรือว่ากลับมานอนฝันที่นี่
บ่มันก็บ่ได้นอนโดนเด้
เออพอไปนอนอยู่นู่น
นอนลงไปแค่ บ่พอ5 นาที
ได้ตัวเลขเลย
อืม
ถ้าเพิ่นสิบอกปุ๊บมาโลด
กล้องหูวับรถ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจ
โอ้ นอน
และ
แล้ว
เอามื้อแลง
เฮาจะ
เออ
โอ้ติ
คันเฮาไปนอนแล้ว ยังบ่มายังบ่เข้าเฮาก็ขึ้นมานอนพี่
โอ้ย อืม
เออ
เพิ่นสินำมาเอง
โอ้เข้าใจแล้วครับพ่อ
ตื่นเช้ามาก็ฮู้โลด แต่ว่าคันไปหลายคนคันไปอะเพิ่นย้านเพิ่นตื่น
อืม ครับ ครับ
ย้านนั่นแบบว่าเพิ่นก็บ่ เคยนั่นเนาะบ่เคย
บ่ค่อยพอหน้ากันเด้อเทื่อ
มีคน
แมนนี่ครับเดี๋ยวผมรออยู่นี่นะพ่อ
เพิ่นสิตื่นสิท้วงนะ
เอาง่ายๆว่า FC ทุกท่านปู่เพิ่นบ่จัดกล้อง ถ้าแม่นไปเห็นกล้องเป็นหยังสิยากอีก
เพิ่นตื่นกล้อง
เพิ่นแม่น
เพิ่นบ่รู้จักหมู่เฮา
ถือว่าโชคดีเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ
ห้วยแต่เฮาอย่าไปต่อจานแหละเพิ่นบ่เคยเห็นเฮาเพิ่นสิมาเต้นลัดทาง
ยากอีก เขาสิว่าโอปอเป็นหยังขาคือลอยสิว่ายาก
ไว้
ผู้ใดมาสิว่า
อีกเด้
ฝ้าตกใส่ผมนี่เมื่อคืน
เด้
บ่
นั่น
โอ้วิธีการขอของพ่อ
ผมไปผู้เดียวบ่เป็นหยังผม
ค่ะโอ้
บิด ได้ก็คือได้
ให้โชคให้มานำในเด้อบอกปู่
เอาง่ายๆว่าพี่น้องคนถือกัน
ค่ะ
คือพี่น้อง มีหมู่นี่แหละอ๋อ
ครับ
ค่ะ
หมู่ผู้อื่นพาผู้อื่นไปสิไปยากมายากได้อพี่น้องเฮาสิเว้าสิจากันก็เว้ายากเพราะฉะนั้นแล้วให้ปล่อยเพิ่นพ่อเพิ่นไปซะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเฮามาฟังที่เด็ดจากพ่อเพิ่น
ไปบอกเพิ่นไปขอเลขเด้อค่ะเด้อ
แม่นปล่อยพ่อเพิ่นไปเอาโชค
<laughs>
เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาง่ายๆว่า
ตกใจ
อาจารย์แหล่บ่อยากไปบ่ไงแล้วซะ
ถ้าอาจารย์แหล่ไปนี่เจอ FC ด่าเลยเจ้า
ย่านพี่น้องย่าน
กวน
ค่ะคือเป็นพิธีการขอเลขของพ่อพ่อต้องได้ไปผู้เดียวเพราะว่าเพิ่นจะดึงกันกับพ่อถ้าเห็นทีมงานหรือว่าเห็นกล้องเพิ่นบ่รู้จักกล้อง
แม่นแม่นเพิ่นบ่จักกล้อง
ครับผม
แต่ว่าขออันให้ FC นำเด้อคุณพ่อบอกปู่เพิ่นแหน่ว่าผู้ใดซื้อนำหรือว่าผู้ใดตามนำคุณพ่ออันนั้นนี่ก็ให้โชคให้หมาน ให้ถืกนำกันเบิดสุคนเด้อพ่ออันให้ผู้อยู่ทางบ้าน ที่เบิ่งอยู่นี่ก็ให้เพิ่นโชคนำบอกปู่เพิ่นขอเพื่อ FC นำเด้อค่ะพ่อ
ขอให้เบิดทุกคนนะ
เพราะว่าอันข่อยเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง
แบ่งปันเบิดทุกคนนั่นน่ะ
ครับ
ช่วย
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็จะ
ให้เพิ่นมีโชคนำเนาะ
ถ้ามันมีโชคไม่ใช่เข้ามาหลายๆ
ค่ะ
เรื่องสิไปเฮ็ดศาลเฮ็ดเสินเฮาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเฮา ให้พ่อเพิ่นไป สัมภาษณ์ปู่ซะก่อน
ค่ะแต่ว่าเลขมักพ่อน่ะก็ มีตัวใดแน่ก็ค่ะพ่อเลขมัก
60กับ6ไอ้16
60กับ 16กับ
6016
16กับ
91
60
ตัวเดียวกัน
แต่มันก็หันหัวหันหยังไงเด็กหก
หันหัวลง16 19
ครับ
แต่เลขมันเลขมักในใจซื่อ
มีตอนนี้ก็มัก อืม
ไอ้ฝันไอ้เคิมๆมื้อเลขออกได้2-3มื้อนะ
เออฝันว่าจังใดก็ค่ะตัวมื้อนี้
มันเป็นเคิมๆ
คือจัง
รับให้เด้อ
รับๆตื่นๆเนาะค่ะ FC ก็อย่าฟ้าวโทรหาคุณพ่อเด้อค่ะอั่น กะว่ามื้ออื่นจังโทรก็ได้ค่ะพี่น้อง
ครับ
ให้เพิ่นนั่งฝันนอนฝันก่อน
คือวันนี้พ่อจะไป นอนเอา
ตัวใดก็พอ60ติ
60 16
16 19บ่หกก็
ก็แล้วแต่
เออ19ตัวเดียวกัน
ผมบอกให้ซื้อแค่60แล้วก็16
อืม
แม่น
นอกนั้นสิกลับก็สร้าง
กลับหัวนำ
ครับผม
คัน
อืม
กลับ ก็ตับบ่แตก
แม่น
อืม
พ่อเพิ่นว่าพี่น้อง
คั นบ่กลับนี่ตับแตก
แต่ว่าเฮาก็รอยืนยัน
แต่ว่าคันกลับมันเสียเงิน
จากปู่เพิ่นเนาะว่าสิตรงกันกับที่พ่ออันนั้นมักบ่
ครับ
ตัวเลขเพิ่น
ว่าจะมีในนี้ไหมเนาะ
เออ ว่าสิมีที่เด็ดบอกว่ามื้อแลงเอาง่ายๆว่าสิ
แม่น
แต่
ตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
ถ้าตรงกันเป๊ะพี่น้องมีเฮเลยทันที
อืม
พอนอนนอนนี่ประมาณ5 นาทีเหรอครับพ่อ
อ๋อ5 นาที10 นาที
รู้เรื่องเลย
คันปู่บ่อยู่
โอ้
ครับ
นอนนอนฟังฟังเบิ่ง คันมิดมิด
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นมา แล้วบัดนี้ ถ้าเพิ่นมาปั๊บ เพิ่นสิมาเพิ่นฮู้จักของเพิ่นดอกว่าโอ้มันมาหยังเนาะขึ้นหามันกันนะ
อ
พ่อ
เพิ่นสิขึ้นมาเอง
ื
โอ
นำมาพี่
้
ม
เลย
ครับผม
มึงไปหยังหลาวังหันรวดล่ะ
โอ
อืม
สิมาถามโลดในความฝัน
้ค่ะ
ครับ
ขอเลขก็สิว่าขอเลข
อ
อืม
แล้วก็สิบือกโลดว่า
ม
ตัวนั้นตัวนั้น
ค่ะ
ครับ
นี่ผมก็สิคอมเมนต์เลยว่า ตัวนั้นล่ะ
โอ
อื้ ม
แต่ผมบ่ขอหลายตัวผมขอสองตัวคือสองตัวสามคือสาม
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ผมสิบ่เป็น9 ตัว10 ตัว20 ตัว
อืม
เพิ่นอยู่หันประจำ
ครับ วันนี้มาคุยกับพ่อก่อนนะ
ค่ะมาคุยเล่นคุณพ่อพ่อมื้อนี้ ดำหน้าแล้วหรอบ่ค่ะ
จำแล้วแล้ว
สัญญาณบ่มี
นี่
สตรีมต่อ
วานเขา
ต่อเอง
ฮะ
อืมปล่อยไว้จั่งซี้
ได้แน่ไหมป้าได้อยู่ ได้เอาจังว่าสิบ่เอาเด้วันนี้
ตีงแห้งบ่ได้ ค่ะสัญญาณชัดเจนบ่น้
โอ้ยเอาไปตำสู้นางโบกินแน่นางโบมาหาสะดอก
อพี่น้อง
บ่ได้เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวตีน้อยหนึงเลย
อืมมายับมาพี่
นั่นแหละเอามาตื้มกันอีก
สัญญาณตีงแห้งบ่ได้
ต้องค่อยๆบอกค่อยๆจาพี่น้องเขาสัญญาณแลนหนี
ค่ะ ปู่มาเข้าฝันพ่อไปค่ะ
ยังเลย
ยังเลยเนาะ อันเบ้าให้ปู่เพิ่นเขามาใหม่ฟังแหน่
แต่ว่ามื้อคืนนี่
ฮะ
หึ
แต่ว่ามื้อคืนนี่
เป็น
เออ
กินข้าวแล้ว
จั่งใดค่ะ ค่ะ
ครับ
สิขึ้นไปนอน
ครับ
ก็ไปไหว้พระไป
จ้ะ
ขอ เลขขอเบอร์นำเพิ่นนี่ล่ะให้ปู่มาบอกให้ปู่มาเว้าสู่ฟังแหน่
อา ครับ
ย่างไปคิว
หึ
คิวธูปคิวเทียนตึงโลด
อืม
บ่อนสิขึ้นไปนอน แต่มื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ยังคิวอยู่เอ้าบ่เคยคิวจักเทื่อ แสดงว่าปู่มาที่นี่วะ
บ่เคยขิวจักเทื่อเลยว่าบ่
บ่มีกินถูกกินเทียนจังเฮาอยู่น้ำวัดน้ำบ้าน
อืม
อยู่ตึงตึง เอ้า เว้าสู่ยายนี่ฟังยาย ทุกมื้อซุเว็นคือบ่มีอันกินธูปกินเทียน
อืม
บัดมื้อเช้านี้คือมีกินธูปกินเทียนห้วยหายห้วยหายแต่ว่า แม่นปู่มาหาบ่ว่าซั่น
อืม
เอาล่ะ
มาก็เฮ็ดจังไดมันสิแกล้งแล้วเนาะ
ละเอาให้จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะพี่นุช
ตี 4ตี 5 แล้วแหม
จ้าให้โอปอนะ
ครับ
บ่ยาก
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับ
เออ
กินธูปกินพ่อ
ครับขอบคุณครับ กินธูปกินเทียนนี่เฮาจุดนี่
ที่ยังรับจุดน้ำ
จุดบูชา
อืม ค่ะ
อ๋อ
นี่ทุกมื้อทุกเว้นเดี๋ยวนี้ก็บ่มีกินแล้ว
เออ
แต่ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมานี่ มี
ตื่นเช้ามานี่มีเลย
ตึงเลย
อืม
ย่างไปหัวหมองนอนนั่น
บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคใหญ่บ่งวดนี้สามตัวแตกบ่เนาะ
คิ้วตึงตึงแหมเอ้า
บ่แน่เด้อพี่น้องอาจ
เนาะ
งวดนี้สามตัวมีเฮเด้อพี่น้อง อาจจะแตก
มีสิทธิ์ลุ้น แต่ว่าแต่กี้เพิ่นให้มาเรียงกัน10งวดเลย
เพิ่น
สถิติเก่าพ่อนะยัง
สถิติ
คือยายบอกสู่ฟังแหล้วมันไปซื้อบ่ได้จังซั่น
ใช้ได้ ครับ
บ่หันนี่ก็เข้าแต่ว่าหันไปเข้าสามตัวเลขลอตเตอรี่แหมเลขหน้าเลขท้าย
เลขบ้านก็ 343เด้อเจโบเด้อ
ฮะ
อืม
เลขบ้าน
เลขบ้านเลขที่น่ะ
ได้มาแล้วบ่ค่ะ
343
343
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ลุงอีก เฮาปล่อยไปแล้วนะ
เอาผม
ครับ
อย่าเอาลุงผมนะก็เริ่มมาเคลื่อนบ่ได้นอน
โอ้ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
โอ้
มาตามคำเรียกร้อง
มาตามคำ
ถ้าเบิ่งทาง
นะครับผม
เรียกร้อง
ช่องเอานำก็ได้เด้อพี่น้องลางเที่ยเพิ่นก็รับบ่ไหว
ย่านแม่นนั่นปูมาปูมาลาบ่
นี่เด้อค่ะ น้องโบให้พ่อแหล่น้ำค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
นี่ครับพี่น้อง FC ตัวเลขและแนวทางจากพ่ออนันต์ตัวเลขมักเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน06161909ถามมาพ่อมักตัวใดพ่อมัก06กับ16แต่ว่าที่เหลือสิกลับกันเอากลับกับกลับกันนะแต่ว่าถ้าบ่กลับมันตับแตกพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ครับ10งวดยังไม่ทันพลาดงวดนี้มาตามต่อให้พี่น้อง FC ทุกท่านหากันจนพอนะพี่น้องเนาะหาพ่ออนันต์สืบสาวเล่าเรื่องมาพี่น้อง FC ทุกท่านเอ้ยเขาดังไปฮอดพุ่น ดังไปฮอดบ้านแอดพุ่นก็เลยบ่ฮู้อยากรู้ว่าบ้านเพิ่นอยู่ไสก็เลยสืบสาวเล่าเรื่องมา ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสากล สวัสดีมากครับพี่น้อง FC ครับ